านทางช่องทางเหล่านั้น เอเมน ถ้าซารายังให้กำเนิดบุตรได้ทางไหนก็ตามที่คุณคิดว่าประตูมันปิดแล้วมันตายแล้วพระเจ้าสามารถใช้ที่นั่นได้ดังนั้นนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเลิกมองมนุษย์ ให้มองพระเจ้า แต่อย่างไรก็ดีนะฮะ กว่าที่เราจะเห็นจับต้องได้ เราต้องเรียนรู้เรื่องการรอคอยและอย่างบอกไปแล้วนะฮะคำว่ารอคอยหมายถึงการคาดหวังและความอดทนและนี่คือคุณสมบัติของคนที่จะได้รับตามพระสัญญาของพระเจ้า แต่ในขณะที่เรากำลังรอคอย บางครั้งมันจะมีอุปสรรคความเชื่อเข้ามาไหนมีใครเคยอธิษฐานขอบางสิ่งจากพระเจ้าบ้างน่าจะทุกคนที่นี่ ลองยกมือให้ดูหน่อยสิครับ เคยนะเคยอธิษฐาน มีใครเคยอธิษฐาน แล้วมันไม่ได้ในวินาทีนั้นบ้างยกมือขึ้น มีใครพอผ่านไปสัก 2-3 วันเริ่มที่จะเปลี่ยนใจแล้วบ้างยกมือขึ้นทั้งนั้นแหละ เพราะมันจะมีบางอย่างเข้ามาตกลงมันได้ไหมเนี่ย หลายคนก็เลยเขียน นะหลักข้อเชื่อขึ้นมาใหม่เวลาอธิษฐานพระเจ้าตอบ3อย่าง ให้ไม่ให้รอก่อน ข้อไหนครับ พระเยซูของผมมีบอกว่าทุกคนที่ขอก็ได้ ทุกคนที่แสวงหาก็พบทุกคนที่เคาะก็เปิดให้ แล้วก็บอกว่าทุกคนที่ขอก็ได้และที่ท่านไม่ได้ก็เพราะท่านไม่ได้ขอ และหากคุณขอคุณไม่ได้ขอด้วยความเชื่อคุณก็ไม่ได้คนสองใจพระคัมภีร์บอกว่าอย่าคิดว่าเขาจะได้สิ่งใด จากพระเจ้าเลย แต่มันจะมีครับคลื่นลมที่ซัดเข้ามาในจิตใจของเรา ที่มันจะทำให้เราหวั่นไหวในที่สุดเราก็ถูกซัดไปทางซ้ายที ซัดไปทางขวาที วันนี้อ่านพระคัมภีร์โอ้ฉันได้แน่นอนอีกวันไม่ได้อ่านพระคัมภีร์ อธิษฐานใหม่ดีกว่า <laughs> มีใครเคยอธิษฐานเรื่องเดิมขอมันซ้ำๆหวังว่าวันหนึ่งมันจะเหมือนปาเป้าอ่ะมันจะปาถูกมีใครเคยบ้าง ผมซื้อไอ้ที่ปาเป้ามาให้ลูกแต่เป็นแม่เหล็กนะฮะเขาจะได้ไม่ปามาเจาะหัวผม <laughs> เขาก็ผมเองต้องปาไปเรื่อยๆจนกว่าจะ พอปาไม่โดนเนี่ยเราก็ปาไปเรื่อยๆหลายคนอธิษฐานแบบปาเป้านั่นแหละ ปาไม่โดนอธิษฐานอีกแต่พระเยซูไม่ได้สอนให้เราว่า เหตุฉะนั้นถ้าท่านทั้งหลายอธิษฐานขอสิ่งใดท่านจงขอไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ พระองค์บอกว่าจงเชื่อว่าได้รับทำไมพระองค์สอนให้เราเชื่อว่าได้รับเป็นเพราะพระองค์รู้จักพระบิดาว่าพระบิดาให้ทุกสิ่ง กับทุกคน ที่ขอและพระองค์ให้เดี๋ยวนั้นดังนั้นจงเชื่อว่าได้รับเดี๋ยวนั้นเอเมน ผมเองเคยอธิษฐานทูลขอคู่นะ <laughs> เริ่ม ผมอธิษฐานพระบิดาเจ้า ลูกทูลขอคู่สมรส ที่เขารักพระองค์มากๆ ผมเอาตรงนี้ก่อนนะเรื่องสวยว่าทีหลังผมเอาตรงนี้ก่อนเอาคนที่รักพระองค์มากๆคนที่ จะรักพระองค์มากกว่าที่รักลูก เราขอให้เขาเนี่ยมาเป็นคู่ของลูก เราขอให้เราทั้งคู่ได้สามารถมีส่วน ช่วยทำให้พันธกิจงานรับใช้มันดีขึ้นไม่ใช่มันเลวลงนะ ให้ดีขึ้น ผมอธิษฐานปุ๊บลืมตาปั๊บเจอน้องหญิงทันทีใช่ไหมเปล่า ตั้งนานนะครับตั้งนานแต่ต้องรอคอยแล้วมันจะมีความคิดเข้ามาอยู่ตลอดเวลาจะได้เหรอ คนแบบนั้นยังมีอยู่เหรอจะไปหาที่ไหนผมต้องบอกตัวเองว่าไม่ต้องหา เพียงแค่สายตา พระคัมภีร์บอกผู้ใดพบภรรยาก็พบของดีหน้าที่คือผมต้องไม่อยู่ในบ้าน <laughs> การจะพบได้ต้องออกนอกบ้านเอเมน จากนั้นเนี่ยผมเองเอ๊ะคนนี้ใช่ไหม คนนี้ใช่ไหม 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 ผมดูยังไงผมดูก่อนรักพระเจ้าจริงหรือเปล่า ถ้าไม่รักพระเจ้า มองคนต่อไป เอเมนแต่ผมไม่ได้มองแบบ น้ำลายไหลนะฮะ คือมันต้องมี มันเขาเรียกว่ามันต้อง มีมาดนิดนึง ปึ๊บเหลือบดูนิดนึง แล้วก็ลองสังเกตดูวันแล้ววันเล่าว่าฝ่ายวิญญาณเขาเป็นยังไง เอเมน แล้วขอบคุณพระเจ้าในที่สุดเราก็ได้พบของดีพระคัมภีร์บอกผู้ใดพบภรรยาผู้นั้นก็พบของดีและได้รับความโปรดปรานจากองค์พระผู้เป็นเจ้าชีวิตผมได้รับความโปรดปรานจากพระเจ้ามากชีวิตของคุณก็เช่นเดียวกัน เอเมน งั้นคุณจะขอภรรยาขอเงินขอบ้านขอรถขออะไรก็ตามพระเจ้าให้ในวินาทีที่คุณ ขอแต่คุณจะได้หรือเปล่าอยู่ที่ว่าคุณรู้จักที่จะรอคอยอย่างถูกต้องไหม สำหรับผู้เขียนสดุดีเขากำลังโดนปัญหาหนักรัดแน่นเข้ามาในชีวิต และเขารอคอยพระเจ้าแต่เขาไม่รอคอยเฉยๆเขาไม่ได้กระดิกขา <laughs> เขาไม่ได้ สบายๆรอเขาให้สองสิ่งสงวนเขาไว้ เขาให้ความสุจริตและความเที่ยงธรรมสงวนเขาไว้ เพราะตราบใดก็ตามที่คุณดำเนินชีวิตด้วยความสุจริตและความเที่ยงธรรมจิตสำนึกของคุณจะไม่ฟ้องผิดคุณและเมื่อจิตสำนึกของคุณไม่ฟ้องผิดคุณเวลาคุณอธิษฐานหาพระเจ้าคุณจะมีความกล้าหาญและเมื่อคุณขอสิ่งใดคุณมั่นใจว่าคุณได้อย่างแน่นอน แต่มีคริสเตียนนับล้าน หลังจากที่อธิษฐานไปแล้วพอวันรุ่งขึ้นยังไม่ได้แล้วตัวเองก็เจอปัญหาเข้ามาในชีวิตเผลอไประบายอารมณ์ใส่บางคนด่าคนนั้นบ้างขับรถปาดหน้าคนอื่น ขับรถ น้ำกระเด็นใส่คนอื่นแล้วไม่ขอโทษ ทำผิดต่างๆมากมายจิตสำนึกฟ้องผิด และคิดว่าสงสัยฉันไม่ได้แล้วสิ่งที่ขอ พระเจ้าจะให้ฉันได้ยังไงในเมื่อฉันเป็นคนแบบนี้ ฉันว่าพระเจ้ากำลังถ้าจะให้คือให้การพิพากษาฉันมากกว่า <laughs> ถ้าจะมีอะไรสักอย่างที่พระองค์ให้คือพระองค์จะให้แต่สิ่งร้ายๆเข้ามา สิ่งนี้พระคัมภีร์เรียกว่าเป็นจิตสำนึกที่ตกเป็นทาสของมารเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้เรื่องของจิตสำนึกกัน สิ่งที่สำคัญที่สุดในการรอคอยคือการรักษาจิตสำนึกให้ ชอบต่อพระพักตร์อยู่เสมอ คุณต้องรู้ว่าตอนนี้คุณเป็นคนชอบธรรมแล้ว ไม่ใช่กำลังเป็น ถ้าโดยการประพฤติของเราเราไม่มีวันเป็นคนชอบธรรมได้แต่ด้วยการเชื่อและวางใจในองค์พระเยซูคริสต์เราเป็นคนชอบธรรมแล้วเอเมนเราได้ถูกสร้างด้วยความบริสุทธิ์ของพระเจ้าแล้วไม่ใช่ด้วยการกระทำของเราเอง เมื่อใดก็ตามที่เราตระหนักถึงความจริงในข้อนี้เราจะมีความจิตสำนึกที่ชอบอยู่เสมอเราจะมีจิตสำนึกที่ว่าพระเจ้าชอบเรารักเราและพร้อมที่จะฟังเราอยู่เสมอ และเราจะมีจิตสำนึกที่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำผิดพระเจ้าที่อยู่ข้างในเราจะเตือนเราให้รู้และเมื่อเรากลับใจ พระเจ้าจะไม่ผลักไส แต่พระองค์จะรับเราทันที เอเมน รู้ไหมทำไมบางครั้งเนี่ยเรามองพระเจ้าผิด ทำไมเรามองว่าพระเจ้าจะเล่นงานเรา มันมาจากพื้นฐานนิสัยเรานั่นแหละ เวลาคนอื่นทำผิดเราแล้วเราไม่ยกโทษให้กับเขา เราหาทางเล่นงานเขาพูดจนกว่าเขาจะรู้สึกแย่จนถึงที่สุดซะก่อน แล้วพอถึงเวลาเราก็เลยคิดว่าพระเจ้าก็ต้องเป็นอย่างนี้กับเราด้วย นี่คือสาเหตุที่พระเยซูได้สอนเอาไว้ว่า ท่านทั้งหลายจงยกโทษให้กับคนอื่นเพื่อท่านทั้งหลายจะได้เป็นอย่าง พระบิดา คุณจะรู้ว่าพระบิดาเป็นยังไงก็เริ่มจากการที่คุณดำเนินตามถ้อยคำของพระบิดานั่นแหละ แล้วเมื่อคุณให้อภัยคนอื่นได้ง่ายเวลาคุณจะใช้ความเชื่อรับการอภัยจากพระเจ้ามันจะยิ่งง่ายขึ้นไปกว่านั้นสักเท่าไหร่ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ให้อภัยคนอื่นพระเยซูบอกว่าถ้าท่านไม่ยกโทษให้กับคนอื่นพระบิดา ของท่านก็จะไม่ยกโทษให้กับท่านเช่นกัน เอเมน ตรงนี้กินความทั้งหมดเลยนะครับนี่คือกฎแห่งการหว่านและการเก็บเกี่ยวคุณหว่านการอภัยคุณได้รับการอภัยกลับคืนมาคุณไม่ให้การอภัยคุณก็ไม่ได้รับการอภัย เช่นเดียวกันกับการที่เรารู้จักที่จะให้การเงินกับคนอื่นอยู่เสมอ พระเจ้าจะให้เงินเข้ามาในชีวิตของเรา เมื่อเราให้ความช่วยเหลือแก่คนอื่นเมื่อถึงเวลาที่เราต้องการความช่วยเหลือพระเจ้าจะส่งความช่วยเหลือเข้ามาในชีวิตของเรา มองหาใครสักคนที่คุณจะเป็นพระพรได้ แล้วลงมือทำตามใจปรารถนาทำตามจิตสำนึกของคุณแล้วพระเจ้าจะอวยพรชีวิตของคุณเอเมน รักษาจิตสำนึกให้ชอบอยู่เสมอนี่คือสิ่งที่เน้นตลอดพันธสัญญาใหม่เราจะไปดูด้วยกันนะฮะ ขอให้เราเปิดมาที่1ทิโมธีบทที่4ข้อที่1 1ทิโมธีบทที่4ข้อที่1เราจะศึกษาเรื่องของจิตสำนึกกันก่อน ข้อ1และข้อ2นะครับ พระวิญญาณได้ตรัสไว้อย่างชัดแจ้งว่าต่อไปภายหน้าของพระคัมภีร์ก็คือวันนี้ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วจะมีบางคนละทิ้งความเชื่อคุณเคยเห็นใครบางคนละทิ้งความเชื่อไหมครับ?